สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับชุดรอบเช้าของเรานะครับมาแล้วพี่นะครับในชุดนี้ต้องใช้ว่านะครับแน่นๆถาดเลยพี่นะครับราคาเบาๆนะครับเดี๋ยวจัด300 บาทแบบรัวๆนะครับให้พี่ๆสมาชิกได้กันแบบเต็มอิ่มอิ่มอกอิ่มใจเลยดีกว่านะครับมาคัดมาพร้อมกันพี่ในหน้าพระในชุดรอบเช้านะครับทางเราได้อะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวผมเริ่มให้เร็วกันพี่สำหรับรายการแรกนะครับของเราไม่ลีลาวแล้วพี่นะครับมาถึงใส่ไม่มีลำครับพี่นะครับในจัดอย่างเดียวมารายการแรกสำหรับรายการแรกในชุดนี้นะครับเปิดประเดิมไปด้วยองค์นี้เลยพี่นะครับวัดสะพานสูงครับพี่นะครับสะพานสูงทั้งใจดูง่ายสบายตานะครับพี่จ๋าวัดสะพานสูงครับพี่นะครับพระปิตานะครับจะเป็นหลวงปู่กินหลวงพ่อทองสุขหรือหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับจะเป็นพระอาจารย์ท่านใดก็ได้นะครับถ้าเนื้อหาองค์พระชัดเจนขนาดนี้นะครับพี่จ๋านี่เนื้อหาองค์พระชัดเจนขนาดนี้ที่ไหนก็ได้ สวยจริงนะครับพี่จ๋าสวยจริง300นะครับบอกแล้วไม่มีดึงราคานะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เลยพี่นะครับหลวงพ่อแก้วบ้างนะครับเนื้อก้อนมวลสาร พี่อย่าลืมนะองค์นี้เป็นเนื้อก้อนมวลสารครับพี่เนื้อมวลสารเป็นก้อนก้อนก้อนและเป็นพิมพ์หลังแบบนะครับสไตล์วัดเครือวันเลยพี่นะครับพี่จ๋าสไตล์วัดเครือวันเลยพี่มวลสารเป็นก้อนนะครับด้านในมวลสารจะมีเกล็ดเป็นเม็ดๆเหมือนเม็ดขาวใสๆนะครับซึ่งเป็นมวลสารของพระครับพี่นะครับเราส่องให้เห็นอย่างชัดเจนครับพี่เนี่ยดูตรงช่วงร่างก็ได้เห็นไหมเนี่ยขาวๆเห็ไหมเป็นเม็ดๆเห็นไหมนั่นคือมวลสารแน่นอนครับพี่300นะครับพี่จ๋าไม่ต้องไปลังเลใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ300ราคาเบามากนะครับแล้วก็มีหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อแบบเขาเรียกว่าอะไรเดียวพี่ออกผิวแบบรุ้งๆอมทองๆนะครับพี่จ๋าและสามารถแบบเขาเรียกอะไรเหมือนแบบเหมือนมีแรงดูดกันได้เลยเนี่ยเหมือนมีแบบเหมือนดูดกันได้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์สมเด็จปกโพส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดครับพี่ ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกนะวัสดุชนิดใดชนิดหนึ่งนะพี่นั้นนะครับซึ่งมันมีแรงดึงดูดนะพี่จ๋าคล้ายๆแม่เหล็กแต่ไม่ใช่แม่เหล็กครับพี่นะครับแนวแรงดูดแบบอ่อนๆนะครับเดี๋ยวขยับแบบอ่อนๆเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันมีแรงดึงดูดครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับผมเพิ่งได้มาในชุดรอบเช้าครับพี่นะครับปกโพแบบ เขาระดับผิวไหวเลยนะดูดิเห็นไหมไม่มีแบบว่าจะมาแบบเลื่อมๆชุบมาใหม่ๆอันนี้แห้งจริงครับพี่นะครับพี่ลองดูพื้นผิวดิ นะครับมีเขียวเนี่ยเอียงแบบนี้เขียวเอียงแบบนี้ออกทองนะครับเอาละพี่นะครับว้าวุ่นกันในช่วงรอบเช้านะครับผมเอาองค์ละ300นะสามารถดูดกันได้นะครับสามารถดูดกันได้นะครับพี่ขุดสระนะครับพี่จ๋านี่บัวเลื้อยนะครับขุดสระใหญ่นะครับหลวงปู่เผือกแบบเขาได้อะไรแบบคาบเดิมอ่ะนะครับแบบคาบเดิมคากรอบอ่ะพี่นะครับบัวเลื้อย ชัดเจนนะครับพี่จ๋าชัดเจนนะครับในชุดรอบเช้าของเรา300นะครับปู่เผือกครับพี่ขุดสระแขวนกันจนกรอบจืดนะครับแขวนกันจนกรอบจืดนะพี่ นะครับไปกันต่อครับพี่สำหรับองค์ต่อไปนะครับก็องค์นี้เลยพี่นะครับเอาหลวงปู่ทวดบ้างดีกว่านะครับองค์นี้น่าจะเป็นรุ่นลอยน้ำนะครับพี่จ๋าลอยน้ำเนื้อดำเข้มขลังโอ้โหพี่ดูดินะครับดำเข้มขลังนะครับซึ่งเจ้าของเขาก็เรียกมาอย่างเงี้ยพี่แล้วดูความเก่าแล้วกันนะครับนะเก่านี่เด้งออกมาจากกรอบเลยพี่นะครับความเก่านะครับองค์นี้จะเป็นรุ่นลอยน้ำครับพี่นะครับจัดว่าเป็นรุ่นที่แบบว่าเขาเรียกอะไรมีประสบการณ์นะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะนับจะเป็นรุ่นใดก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นลอยองค์แบบนี้พี่นะครับได้ทั้งก็ได้ทั้งความเก่าได้ทั้งความคลาสสิกนะครับและความเข้มขลังเอาไป300นะครับพี่จ๋า300นี่ผมไปได้มาพร้อมกับองค์นี้นะครับพี่จ๋านี่ผมไปได้มาพร้อมกับองค์นี้เลยเนี่ยนะครับพี่ดูเนี่ยนะครับองค์นี้จ้าจะเป็นผมว่าน่าจะเป็นกรรมการหรือเปล่า05ไหมพี่ นี่ดูเนื้อเดี๋ยวไหมเนื้อก็จะไม่ได้แน่นนะเนื้อก็จะเป็นก้อนครับพี่นะเหมือนคล้ายๆกากยายักษ์พี่เห็นไหม นะครับได้มาคู่กันเลยเนี่ยนะครับพี่ๆท่านใดเผื่อจะไปใช้ไงนะครับแบ่งปันกันใช้พุทธคุณได้สำหรับหลวงปู่ทวดนะเป็นพระองค์พระที่ผมชื่นชอบนะครับนะโดยส่วนตัวนะ เนี่ยพี่นับเนื้อชัดเจนพี่เอาไป300เหมือนกันดูหน้าตาท่านดิเนี่ยเป็นไงความแห้งความเก่าพี่มองกันออกอยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่พระใหม่นะครับพระเป็นพศลึกนะครับแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์ต่อเป็นองค์นี้ เขาเรียกว่าสมเด็จเจดีโยครับพี่นะครับวัดระฆังครับพี่นะครับพี่จ๋าวัดระฆังครับพี่นะครับเจดีโยมวลสารนะครับในเนื้อพระนี่ไม่ต้องเอ่ยอะไรมากมายพี่เป็นก้อนอยู่แล้วนะครับมวลสารเขาเนี่ยนะครับดูเจ้าของเขาเลี่ยมเขาเรียกว่าเลี่ยมแบบเขาได้เลี่ยมเก็บอะนะครับพี่จ๋าเนี่ยเลี่ยมโอ้โหแล้วตังอิ้วแบบ บาดตาบาดใจเหลือเกินเลยพี่โอ้ตังอิ้วเขาเดิมๆเลยนะนะครับพี่ดูคราบด้านหลังเนี่ยเป็นก้อนเลยเนี่ยนะครับมวลสารเนี่ยถ้าสมเด็จวัดระฆังครับพี่มวลสารต้องจัดจ้าน นะครับพี่จ๋าสมเด็จวัดระฆังนะพี่นะมวลสารต้องจัดจ้าน เป็นก้อนนะครับพี่จ๋าเป็นก้อนโอ้โหแบบนี้ผมก็ต้องจัดอะเอาไป300เจดีโยวัดระฆังนะครับวัดระฆังแล้วไปเจอองค์เนี้ยพี่ในคล้ายๆแบบตอนแรกผมดูเอ๊ะใช่อันนี้ไหมวัดรังสีเอ๊ะหรือจะเป็นเพชรลีกหรือจะเป็นพระรอดนะครับเป็นไปได้หลายที่หลายทางเหลือเกินนะครับแต่เนื้อมวลสารแบบนี้นะมีร่องรอยการลงชาติปิดทองนะครับมีร่องรอยการลงชาติปิดทองเนื้อเป็นก้อนๆเลยพี่ด้านหลังนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยรวมมวลสารดีกว่าใช้คำนี้เลยพี่นะครับเป็นเนื้อที่รวมมวลสารเลยพี่ เอาไป300เผื่อท่านใดรู้ที่เก่าจริงนะครับพันนี้นะเก่าจริงนะครับแล้วก็ขอสมเด็จบ้างดีกว่านะครับอย่างองค์นี้พี่นะครับเจ้าของเอาไปใส่ตลับไมคอนนะผมว่าตลับนี่ก็น่าจะประมาณแบบว่า ไม่ใกล้ร้อยก็ต้อง80 90 100นึงแหละเฉพาะตลับนะแล้วดูเนื้อด้านในเนี่ย เป็นไงคราบเดิมๆนะครับคราบแห้งมากนะครับมวลสารนี่ไม่ต้องไปเอ่ยอะไรมากมายเลยพี่เห็นนะครับอาจจะแก่ตังอิ้วมีหูแบบไรๆนะเห็นไหมนะครับนะองค์พระมีหูด้วยพี่เกศคมกริบนะครับองค์นี้ผมดูเป็นวัดระฆังนะอาจจะแก่ตังอิ้วหน่อยนะครับพี่จ๋าดูเลยเนี่ยความแกร่งความใสนะครับอาจจะแก่ตังอิ้วด้านหลังนี่น่าจะชัดนะดูดิเนี่ยแม้ปีแย้ร้าวรั่นนะครับพี่จ๋าปีแย้ร้าวรั่นนี่ปูไต่หนอนด้นนะครับมาครบทุกองค์ประกอบนะครับพี่มาครบทุกองค์ประกอบสวย นะครับพระอยู่ในฟอร์มสวยเลยผมเอา 300แล้วกันนะครับเจ้าของไว้ใส่ตลับไมคอนสวยนะผมว่าลงตัวเดียวนะครับองค์นี้ผมดูเป็นหลวงพ่อโบยนะอาจจะเป็นล้อพิมพ์ของหลวงพ่อปานที่ขี่เม่นนะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่นะครับเป็นเนื้อโลหะเก่ามากนะครับพี่จ๋าเก่ามากครับพี่เป็นพิมพ์ของหลวงพ่อปานนะอันนี้มีห่วงด้วยนะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่นะครับเก่าจริงโลหะแบบนี้นะครับพี่จะไปดูใหม่ยังไงดูโลหะดินะครับนี่ดูร่องรอยการหล่อนะครับดูโลหะและดูร่องรอยการหล่อเนี่ยธรรมชาติจริงๆครับพี่นะครับเอา300พ่อโบยนะครับพ่อโบยไป300พ่อโบย300นะครับเสือหลวงพ่อวงครับพี่นะครับเป็นเสือหล่อโบราณผมไม่มั่นใจผมเล่นยังเขาไม่เป็นหรอกพี่รุ่น1รุ่น2รุ่น3เล่นไปถึงรุ่น6อ่ะนะฮะอันนี้เป็นเสือหล่อพี่ว่าเป็นรุ่นไหนรุ่น2ไม่มีเลข2นะ นี่เป็นรุ่น1นะครับผมดูแยกเขาไม่เป็นหรอกพี่แต่ได้เก่าแน่พี่ได้เดิมด้วยนะครับพี่ดูผิวโลหะดิ นะครับเป็นเสือหล่อนะครับโอ้โหพี่เอ้ยนะครับเฉิดฉายมากองค์นี้นะครับใครเป็นเอาไปพี่ราคาเบาด้วยรอบเช้าเพิ่งได้มา300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็ไปได้พระนี่มาพี่นะครับ ซุ้มกอเป็นไงนะครับอยู่ในกรอบเนี่ยดูความเก่านะครับพี่จ๋าพิสูจน์ได้ด้วยความเก่านะครับสำหรับซุ้มกอนะ นี่พิสูจน์ได้ด้วยความเก่าครับพี่นะครับซุ้มกอของเรานะครับในองค์นี้นะครับชุดรอบเช้าก็ได้มาเหมือนกันนะครับจัดไปในราคาเบาๆพี่300 บาทนะครับแบบรัวๆเห็นไหม300แบบรัวๆองค์นี้เลยพี่นะครับขุนแผนหน้าค่ายนะครับหลวงพ่อโหน่งนี่ดินนี่ย่นเลยนะพี่เห็นไหมการเซตตัวของเนื้อดินของเขาเป็นไงแห้งๆเหี่ยวๆย่นๆนะครับพื้นผิวจะไม่เรียบตึงนะครับนี่คือหลวงพ่อโหน่งครับพี่นะขุนแผนนะครับขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งอาจจะข้างๆอาจจะมีรอยบิดรอยผิวเห็นไหมเนี่ยรอยบิดเห็นไหมมันเป็นรอยธรรมชาติพี่นะครับพระบ้านนี้ได้มาแบบขนาดได้สวยนะองค์เนี้ยนะครับพอพ่อโหน่งครับพี่นะครับพี่จ๋าขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งนะ300นะครับผมไม่ได้แยกราคานะครับพี่จ๋าผมไม่ได้แยกราคานะแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นรูปหล่อสามชายครับพี่นะขี้ตานะดูเลยดูรอยหล่อนะครับดูกระแสโลหะดูรอยหล่อเม็ดผดเม็ดเดือดหลุมกวดนะครับขี้ตานี่เป็นเม็ดเลยนะเบ้าตาลึกนะครับพระไม่ถอดครับพี่นะครับร่องรอยรอยยิ้มของหลวงพ่อเป็นไงนะครับยิ้มแบบอิ่มเอิบในหัวใจนะครับด้านหลังครับพี่นะครับแบบเป็นผดดีจังเลยไหมนะครับสวยพี่พระเดิมนะพระเดิมพระธรรมชาติจริงๆเนี่ยดูด้านล่างเนี่ย นี่ความเก่าเนี่ยนะครับพี่ดูความเก่าดูรอยตะไบเห็นไหม เก่าจริงนะครับ3ชายไป300นะครับชายละ100 3ชาย300นะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นพระเจ้า5พระองค์ครับพี่นะครับบึงพญาสุเรนนะครับสายเหนียวตำนานบึงพญาสุเรนนี่น่าจะรู้จักกันดีนะครับเขาออกมาหลายพิมพ์นะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์พระสมเด็จพวกพิมพ์ฐานแซมเอ่ยนะครับหลายพิมพ์นะครับบึงพญาสุเรนรอยจานชัดเจนครับพี่นะครับไม่มีที่อื่นที่ใดนะครับหลังพลิกมารอยจานแบบนี้บึงพญาสุเรนแน่นอน300 บาทนะครับบึงพญาสุเรนนะครับ300 บาทเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับเจอแบบนี้ไม่จัดได้ไงล่ะพี่ดูดิเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ผิวพรรณเขาแห้งเขาเก่าและมีความเป็นธรรมชาตินะครับพี่จ๋าผิวพรรณแห้งเก่าและมีความเป็นธรรมชาตินะครับสำหรับเจ้าสัวนะครับพี่เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว จัดไปในราคาเบาๆ300 บาทนะครับนี่ผมไม่ได้แบ่งแยกราคาให้เลยนะครับมาถึงก็ใส่กันอย่างเดียวเลยพี่นี่จอบหลวงพ่อเงินบางคลานครับพี่จอบใหญ่นะครับพี่ท่านใดที่ถามหาจอบใหญ่อยู่ครับพี่องค์นี้เก่าแบบเร้าใจเลยล่ะนะครับพี่ดูจอบใหญ่เนี่ยนี่การแขวนการใช้นะครับนี่ดูหูห่วงเนี่ยนะครับหูปิงเดิมๆนะครับนี่คือร่องรอยการแขวนการใช้แบบธรรมชาตินะครับเพิ่งได้มาเหมือนกันในชุดรอบเช้าจัดกันในราคาเบาๆ300 บาทอีกเช่นเคยนะครับโอ้โหไม่มีราคาแตกต่างเลยนะครับแล้วก็องค์นี้อันนี้เป็นกรอบเพชรล้อมเพชรนะครับจิวเวลรี่ป่ะแบบเนี้ยนะครับโอ้โหหลังเป็นร่องกระดานนี่ไม่ใช่กระดานธรรมดาพี่นั้นน่าจะเป็นกระดานใหญ่นะครับแหวนร่องลึกปกติจะเจอรอยขวางอันนี้เป็นเจอแนวนอนนะพี่เอาเจอแนวตั้งนะครับปกติแนวนอนอันนี้แนวตั้งนะครับมาอีกแล้วนะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยเป็นไงกายศาสตร์ชัดๆนะครับส่องไปนี่นึกถึงเลยพี่นะครับรอยแวบเข้ามาในหัวเลยพี่แนบกายศาสตร์ชัดๆนะครับการเซตตัวที่เนื้อพระเป็นก้อนนะครับผมชอบตรงนี้เลยพี่นะครับเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับพี่จ๋าเป็นเอกลักษณ์ดีพี่นะครับและเราก็ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกอะไรไม่ได้เอาราคาที่แบบโอ้โหพี่จับต้องไม่ได้นะครับราคาเราเอื้อมถึงแน่นอนนะครับในราคาช่วงเช้าด้วยนี่พี่ดูร่องกระดานด้านหลังที่เป็นธรรมชาติเนี่ยความแห้งความเก่าจะบ่งบอกถึงอายุพระนะครับด้วยความแห้งของเขาเลยพี่นะครับและกระดานนะลึกจริงเก่าจริงนะครับไม่ใช่เพิ่งไปกดมาใหม่คมๆกิ๊บๆนะครับอันนั้นมันก็สะดุดนะมันก็สะดุดนะ เอาไป300นะครับใครไวใครได้ครับพี่นะครับในชุดของเรานะครับแล้วก็องค์นี้พี่พระปิตา อันนี้จะเป็นพระปิตาครับพี่นับเนื้อตะกั่วรอยองค์ครับพี่นับทองล้อมรอบนะครับเนื้อตะกั่วรอยองค์ทองล้อมรอบนะครับเก่าจริงเดิมจริงและธรรมชาติจริงนี่ครับพี่เนี่ยเขาว่าเป็นของหลวงพ่อแก้วนะพ่อแก้วพิมพ์ปั้นรอยองค์ครับพี่เนื้อตะกั่วเอาไป300นะครับให้ไปศึกษาดูนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายการครับพี่องค์นี้จะเป็นรูปไข่หล่อโบราณนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับเนื้อคาบเบ้าคาบตะกันด้านในนะครับบอกคำเดียวเลยพี่เหลืองอมเขียวหรือจะเขียวอมเหลืองก็ได้นะครับเหมือนกันนะเหมือนกันครับพี่ด้านหลังดูรอยย่นดูรอยเทเนี่ยมันจะเป็นรอยย่นแบบคลื่นน้ำพี่นะครับพี่เห็นไหมตรงช่วงล่างๆมันจะเป็นรอยย่นครับพี่รอยเทเห็นไหมมันจะเป็นร่องรอยคลื่นน้ำนะครับและนะครับพื้นผิวก็จะไม่เท่ากันหรอกพี่ตรงไหนเหลืองเข้มเหลืองอ่อนเหลืองอมแดงออกขี้เบ้านะครับมีทุกอย่างนะครับพี่ๆได้สังเกตเอาไป300นะครับเพิ่งได้มาพี่ราคารัวๆให้นะครับแล้วก็ขุนแผนองค์นี้นะครับกุโรงเหล้านะครับเนื้อสวยจริงนะครับผิวหิ้งเดิมๆนะครับขุนแผนกุโรงเหล้านะครับองค์นี้ไม่ใช่ทำเทียมเลียนแบบพี่ดูนี่คราบฝุ่นคราบหิ้งนะครับนะคราบคล้ายๆขี้ยุงที่เป็นเม็ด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 เกาะพื้นผิวองค์พระอยู่นะครับสำหรับองค์นี้นะและเนื้อมวลสารก็ที่ชัดเจนมากพิมพ์สวยนะครับไม่ใช่พระแบบไปถอดพิมพ์มาใหม่กดมาใหม่นะครับอันนั้นมันขาดธรรมชาตินะครับพี่หยามมันจะขาดธรรมชาติแล้วพี่ดูพิมพ์ดูทรงเอาแล้วกันนะครับด้านหลังยิ่งเห็นชัดเนี่ยดูเดมวลสารนี่ไม่ว่าจะเป็นเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดขาวขุ่นขาวใสขาวเทาขาวอะไรนะครับด้านหลังนี่เยอะแยะมากมายนะครับมวลสารที่เราสามารถสังเกตเห็นได้นะครับผมเอา300พี่นะครับเพิ่งได้มาชุดรอบเช้านะสวยจริงองค์นี้นะครับ ลงเหล้านะครับลงเหล้าแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นของหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับหลวงพ่อพระโคใช่ไหม นี่ครับพี่นะครับนี่หลวงพ่อพระโคเหยียบน้ำทะเลจืดครับพี่นะครับสำหรับเตารีดองค์นี้นะครับผมบอกแล้วกระแสเนื้อเขาจะออกแบบนี้เลยนะครับแห้งๆนะครับออกแบบเขาเรียกเหลืองอ่อนๆเหลืองจืดๆแบบว่าเหลืองด้านๆนะนี่ด้านล่างมีกิ่งครับพี่และกิ่งลั่นด้วย ไม่มีแบบว่าจะมาคงมาขัดนะครับหน้าตาคมชัดลึกครับพี่นะครับความผิวไหวจึงยกให้ท่านนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดเตารีดองค์นี้นะ300นะครับ300แล้วก็รูปหล่อ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมครับพี่นะครับนะจีวรนี่พลาดพลิ้วเลยนะครับพี่จ๋าจีวรนี่พลาดพลิ้วเลยพี่นะครับการหล่อองค์นี้มีร่องรอยการทำให้เราได้เห็นเนื้อโลหะด้านในนะครับเป็นรอยย่นนะครับพี่จ๋ามันจะเป็นรอยย่นนะครับแต่เนื้อพระแบบคลาสสิกมากเลยนะสำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์เนี้ยส่วนมากเราจะเจอแบบสวยบ้างนะครับตึงบ้างไม่ตึงบ้างนะครับเป็นไปได้ครับพี่แล้วแต่ช่อนะครับพี่จ๋าแล้วแต่ช่อเราต้องดูความเก่าด้วยนะครับช่อนี่เก่าจริงไหมนะครับหรือเพิ่งตะไบมานะครับเก่าจริงไหมหรือเพิ่งตะไบมานะครับองค์นี้เก่าจนสาขึ้นเลยเอาไป300เดี๋ยวพี่ดูเขาเรียกมาเดี๋ยว300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้ครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับเป็นหล่อโบราณอันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะผมเพิ่งเคยเจอเหมือนกันพี่นะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพี่ออกช่วงหนองหลวงหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะเพราะว่าเราเพิ่งเคยได้มานะครับเราศึกษาร่วมกันครับพี่สำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับพี่จ๋าพ่อเดิมเนี่ยหลังจะเป็นสิงห์ครับพี่นะครับแล้วดูโลหะดิถ้าโลหะใหม่นะครับทองเหลืองสดๆอันนั้นผมก็ยังคิดอยู่นะแต่อันนี้เก่าจริงค่าบงค่าเบ้าเดิมๆเอาไป300ครับพี่นะครับสำหรับความรู้ที่ศึกษาและสะสมกันเอาไป300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นวัดเกตนะครับโอ้โหพี่ทองแบบนี้พี่ๆจะไม่จัดยังไงแล้วก็แห้งเป็นรัตนะเลยพี่ทองเห็นไหมนะทองนี่บอกคำเดียวเลยว่าแห้งแล้วจมลงไปในเนื้อพระเลยนะครับมันไม่สามารถที่จะแบบว่าเขาเรียกอะไรอธิบายให้มันใหม่ได้พี่พระมันเก่าเก่าแบบธรรมชาตินะครับพี่จ๋า7ชั้นนะครับพี่7ชั้นเก่าแบบธรรมชาติครับพี่ด้านหลังเนี่ยนี่เป็นร่องรอยขีดเฉยๆนะครับพี่จ๋าดูดิไม่ใช่รอยซ่อมนะมันเป็นรอยขีดเหมือนแบบเขาเรียกอะไรมันเป็นธรรมชาติขององค์พระองค์เนี้ยนะผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับวัดเกตที่มีร่องบากกลางหลังแบบนี้นะครับไม่ใช่รอยซ่อมนะครับผมการันตีให้เลยว่าพระองค์นี้ไม่มีซ่อมนะครับ มันเป็นแค่รอยเหมือนรอยเชือกหรือรอยอะไรที่วางพาดกับพระไว้อะแล้วเวลาพระแห้งมันก็เลยเกิดเป็นรอยคล้ายๆเชือกเห็นไหม ไม่เคยเจอเหมือนกันพี่เอาไป300นะครับได้ศึกษาและได้สะสมนะครับแล้วก็เหรียญนี้สำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญของอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับพี่ๆเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับนี่อาจารย์ฟั่นอาจารย์โรครับพี่นะครับและเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับนี่ดูดิ เห็นไหมเหรียญรุ่นแรก07นะครับ นี่เหรียญเดิมพี่เพิ่งได้มาชุดเช้าเลยพระอาจารย์ฟั่นนะเอารุ่นแรกด้วยเอา300นะครับนี่ราคาไม่มีต่างกันเลยนะครับแล้วก็องค์นี้ เหมือนจะหลุดกรอบนะเหมือนมีรอยขยับเหมือนหลุดกรอบครับพี่นะครับเกศบัวตูม นะครับพี่จ๋าเกศบัวตูมครับพี่นะครับแล้วเนื้อพระเกศบัวตูมเนี่ยเป็นพิมพ์ที่หายากพิมพ์นึงเลยนะไม่ค่อยได้พบเจอสักเท่าไหร่นะครับแล้วเนื้อยิ่งจัดจ้านนะไม่เจอเลยนะครับเกศบัวตูมเป็นพิมพ์ที่หายากจริงแล้วเนื้อแบบตูริตังอิ้วด้านหลังนี่จับผลึกเลยพี่นะครับคล้ายๆน้ำตาลปี๊บเลยไหมนะครับมองแล้วยิ่งคล้ายๆน้ำตาลปี๊บเลยไหมพี่นะครับสวยเดิมธรรมชาติจริงๆ300นะครับ300 บาทแล้วก็อันนี้ผมไปได้ประคำนี่มาเส้นนึงว่ะพี่นะครับเป็นประคำเหมือนแบบ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันคืออะไรดูพี่มันเหมือนจะเป็นนิลหรือมันเหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างหรอพี่แล้วมันแห้งนะมีลงทองเก่าไว้ด้วยนะ อ้าวลองดูได้เลยพี่เหมือนมีร่องรอยการลงทองเก่าไว้ด้วยนะครับแล้วมันเป็นแบบเดี๋ยวมันสามารถดูดกันได้นะครับแล้วเหมือนเขาลงทองเก่าไว้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาใช้ ในพุทธคุณในด้านใดนะเพราะเป็นประคำพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะผมถึงได้มาเนี่ยเป็นประคำครับพี่ นะครับเป็นประคำครับพี่นะครับแล้วดูความเก่าความแห้งของทองดินี่เขาลงทองไว้เลยนะเนี่ยดูดิทองบางๆพี่เขาใช้อยู่ไงเนี่ยดูดินะครับอันนี้คือเอา500แล้วกันพี่ประคำนะนะครับพี่จ๋าเนี่ยไม่มีหรอกพี่นะครับหายากนะครับประคำแบบเก่าๆแบบลึกๆนะหายากพี่และองค์เนี้ยนะครับทองเดิมด้วยนะครับทองเดิมด้วยแล้วก็พระร่วงครับพี่ไปได้พระร่วงมาองค์นึงนะครับนี่คือสุโขทัยครับพี่นะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับสำหรับพระร่วงนะเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับพี่โหนี่แดงแดงจริงแดงเดิมแดงธรรมชาตินะพี่นะเนื้อตะกั่วถึงยุคด้วยนี่ดูเนี่ย นะครับแล้วผมก็มาจัดให้โปรโมชั่นรอบเช้านี่ก็คือว่าราคาเบาแน่นอนพี่มีอยู่แค่2รายการท้ายเนี่ยนะครับที่ราคาเบาๆที่เราแบบว่าหย่อนๆให้องค์นี้เอา500 บาทนะครับพี่หลังรางปืนสุโขทัยครับพี่นี่ดูตะกั่วสนิมแดงเขานะครับไม่ได้แดงอาบนะแดงจากในเนื้อพระนะครับนี่คือแดงแบบสุโขทัยครับพี่นะครับพี่จ๋านี่คือแดงแบบสุโขทัยนะครับสำหรับองค์นี้จัดเลยพี่นะครับราคาเบาๆแบบนี้ขอ500 บาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ